วันนี้ขอบคุณนะครับเจ้าของร้านเสียทุกท่านนะครับขอบคุณเจ้าของร้านทุกเสียทุกท่านด้วย แล้วแผ่นนี้นะครับผมบันทึกสดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ขอเวลา2 วันนะครับเดี๋ยวส่งฟรีนะครับถึงร้านทุกท่านเลย ขอบคุณด้วยทีมงานน้องหยกนะครับกับมีหยกโคตี้สาวสวยมาไกลจากพระประแดงนะฮะ ขอบคุณคนที่โจจีด้วยครับสำหรับน้องแป๊บซี่นะครับแล้วก็น้องกุ้งนะฮะ กับทีมงานชนิดสอนซาว เดี๋ยวส่งท้ายไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวจบวันนี้นะครับฟังเพลงช้าสักเพลงแล้วครับก่อนช้าสายสัญญาตรงนี้ทุกๆทีมงานนะฮะ ขอบคุณทีมงาน